ในระดับเขตจะทำอะไรจะเพิ่มจะเติมอะไร ระดับสถานศึกษาต้องทำอะไรระดับชั้นเรียนต้องทำยังไง สุดท้ายแล้วเราก็จะได้รูปแบบในการที่จะต่อยอด การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้การเรียนการสอนสู่ฐานสมรรถนะได้อย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำทีมวันทีมห้าสำนักนะคะ จากที่ทางท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านอัมพรพินาสานะคะ บอกว่ามีสิ่งดีๆที่พื้นที่ที่สามารถจัดการเรียนการสอนให้เกิดสมรรถนะได้ภายใต้หลักสูตรการเรียนรู้ที่เป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง ปรับปรุง สองห้าหกศูนย์ นะคะ สิ่งที่สำคัญคือเด็กได้มีการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ และมีเวทีของตลาดนัดวิชาการตรงจุดนี้ทำให้เด็กได้ดำเนินการครบทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวน้อยของปฐมวัยได้ใช้กระบวนการ High Scope และก็รวมทั้งเด็กในช่วงชั้นที่ หนึ่ง และ สอง จะเห็นเลยว่าจะสามารถที่จะสื่อสารงานของตนเองในทุกๆกระบวนการผ่านกระบวนการ Active Learning โดยผ่านสิ่งที่ดำเนินการแล้วเกิดเวทีเกิดขึ้น
โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนตามแนวคิด High Scope คือเน้นการลงมือทำผ่านมุมกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นให้เด็กเป็นคนคิดวางแผน ลงมือกระทำ และมีการทบทวนประเมินว่าต้องการเล่นเรื่องอะไร เรียนรู้เรื่องอะไร และประเมินเป้าหมายว่าได้ทำสำเร็จในสิ่งที่วางแผนหรือไม่ การจัดประสบการณ์ใช้หลักการบูรณาการผ่านการเล่นที่สอดคล้องกับพัฒนาการตามวัยของเด็ก เหมาะสมกับวัยและความสนใจของเด็ก เน้นให้เด็กลงมือปฏิบัติริเริ่ม และมีส่วนร่วมในการออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนการสอน เปิดโอกาสให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคล สื่อ และมีการใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีทักษะชีวิต มีวินัย เป็นเด็กดี และเป็นคนดีของสังคม ข้อคิดเห็นจากการจัดกิจกรรมที่เน้นให้เด็กได้ลงมือกระทำ หรือที่เราเรียกว่ากิจกรรม Active Learning ควรเพิ่มเติมกิจกรรมที่เด็กจะได้มีโอกาสนำสิ่งที่เรียนรู้ ไปสู่การทดลองทำในสถานการณ์ที่มีการคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน
กิจกรรมของครูที่ได้จัดให้กับเด็กได้เล่นตามมุม ซึ่งเกิดจากความสนใจของเด็ก โดยเริ่มจากการร้องเพลงประกอบท่าทาง เพื่อนำเข้าสู่บทเรียน ที่น่าชื่นชมนะครับ เด็กๆสามารถนำเสนอผลงานของตนเองได้อย่างกระตือรือร้น จากกิจกรรมเล่นตามมุม โดยครูใช้คำถามนำเกี่ยวกับผลงาน แล้วให้นักเรียนตอบ นักเรียนเล่าสิ่งที่ไปทำมาให้เพื่อนฟัง และที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถที่จะอยู่ในระเบียบ และเชื่อฟังคำชี้แนะของคุณครู ผ่านกิจกรรม Plan Do Review ครับ
การสังเกตของครูเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ เนื่องจากสมรรถนะเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมา รวมถึงมีการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้ครูจะไม่ได้สังเกตเด็กในแต่ละวันทีเดียวทุกคน แต่จะแบ่งเด็กเป็นกลุ่ม และมีความชัดเจนว่าจะสังเกตอะไรในตัวเด็กและจะอยากจะมองเห็นอะไร อีกทั้งเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับสมรรถนะในการจัดการตนเอง ในการริเริ่มให้เด็กเนี่ยได้กำกับตนเองในการเรียนรู้ การเล่นและการใช้ชีวิตในสังคม ที่เพิ่มเติมก็คือการให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสังคมและก็โลกที่เกี่ยวกับตัวเด็กเอง โดยบูรณาการด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี หรือการให้เด็กเนี่ยได้ใช้เหตุผลและภาษาอาจใช้คำถาม เช่น น้องได้วิธีการสร้างของเล่นมาจากไหนคะ ของเล่นที่ใช้ทำ อะไรได้บ้างคะ มีประโยชน์อย่างไรเป็นต้น ดังนั้นเพื่อนและผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเห็นคุณค่าและชื่นชมผลงานของเด็กๆ แล้วก็บรรยากาศในการเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์และก็เป็นการที่จะส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามการให้ความใส่ใจและตอบสนองนักเรียนทุกๆคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง รวมถึงต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นการทำงานร่วมกับผู้ปกครองเพื่อให้เข้าใจแนวคิดของ High Scope แล้วก็เป็นการสานต่อในการพัฒนาและผนึกกำลังกันในการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้เติบโตและพัฒนาอย่างเป็นองค์รวมทั้งร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา
สังเกตการจัดการประสบการณ์ของคุณครูผู้สอนนะครับ ก็จะพบว่าคุณครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านมุมประสบการณ์ในห้องเรียน โดยใช้รูปแบบวิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายนะครับ ซึ่งจะพบด้วยกัน สาม วิธี วิธีที่หนึ่งนะครับ การสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนนะครับ เกี่ยวกับการวางแผนปฏิบัติและทบทวนกิจกรรมการเรียนรู้ การเล่นร่วมกับเพื่อนๆ การแบ่งปันและก็ผลัดกันเล่น การเก็บของเล่นให้เข้าที่ ซึ่งจะทำการสังเกตพฤติกรรมของเด็กในขณะที่เด็กกำลังปฏิบัติกิจกรรมในมุมประสบการณ์ ทั้งในห้องเรียนและก็ระหว่างทำกิจกรรม ในช่วงที่เด็กนำเสนอหน้าชั้นเรียน ก็จะพบว่าคุณครูมีการสังเกตพฤติกรรมของเด็กนะครับ เกี่ยวกับการแสวงหาคำตอบ และข้อสงสัยต่างๆ ของการตั้งคำถามของคุณครู การให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กสนใจ การเชื่อมโยงความรู้และทักษะต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ในช่วงที่เด็กได้มานำเสนอผลงานของตนเองหน้าชั้นเรียน นะครับ ในประเด็นที่สองเนี่ย จะพบว่าคุณครูมีการซักถามขณะที่เด็กนำเสนอหน้าหน้าชั้นเรียน ครูผู้สอนได้มีการตรวจสอบ ความสามารถในการนำเสนอ การสื่อสาร การพูด รวมทั้งคุณครูมีการซักถามเด็กในระหว่างทำกิจกรรม เพื่อตรวจสอบความรู้ ความเข้าใจ หรือข้อคำถามหรือประเด็นต่างๆในขณะที่เด็กทำกิจกรรม ประเด็นที่สามเราจะเห็นว่าคุณครูเนี่ยมีการตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของเด็กผ่านการแสดงการคิดเห็นการอภิปรายการแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่เพื่อนมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเราจะพบว่าคุณครูเนี่ย มีการประเมินพฤติกรรมของเด็กรอบด้านนะครับมีการประเมินทั้งความรู้ความคิดดูสติปัญญาดูความสามารถดูอารมณ์ดูสังคมนะครับโดยสรุปก็คือมีการประเมินอย่างรอบด้านนะครับ